เปิดมาในครึ่งหลังครับ มีเบอร์แปดมาแล้วครับของ ศิริลักษณ์ครับมือสามคะแนนครับมาช่วยยิงในเกมนี้ครับคุณแอดครับ จริงๆแต่หน้าไม่เหมือนคุณแอดคาราบาวนะครับ มีปืนพ่อลูกอ่อนด้วยเลย กิตนะล่ะมือปืนพ่อลูกอ่อนหรือเปล่า <laughs> ยิ้มแห่ยิ้มแห่ มาสามคะแนนโอ้โหยังไม่ได้ครับ มีบุกฟาสเบรกขึ้นมาทันทีครับให้คุณธนาครับธนาด้วยสองสองสามคะแนนไหมโอ้ยยังไม่มาครับยังไม่สองครับ สามคะแนนไหมข้ามบอลครับยังไม่สามครับโอ้โหเกือบจับบอลได้ด้วย ยังคุกกิ้งกันมาอยู่ครับ วอลกิ้งครับ ใช่ เวลาในการแข่งเหลือเก้านาทีครับ สามคะแนนของไก่ครับ วันนี้ยังไม่มาครับมาไม่ดีครับ ตามเลยยังตามอยู่ครับ สามคะแนนครับ โอ้โหมาให้รางวัลอีกทีแล้วอ่ะโอ้โหกระโดดเก็บได้ครับเกมนี้ นี่คือราคธนาครับคุณธนา ธนามาให้คุณเจ็บครับเจ็บข้ามบอลมาให้แอดแอดมัน ไม่ได้ครับ บอลหลุดซะก่อนชนหลุดครับ สีแดงครับ วัดไม้มาปรับแผนการเล่นนิดนึงครับเพื่อไล่แต้มมาดูครับตอนนี้ มาหมุนหมุนเข้าไปครับ ไอ้เผาเผาไม่ลงครับลูกนี้สองคะแนนไม่ไม่ไม่ลงครับ ให้ธนาครับธนาเปิดซับเด็ดโอ้โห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  จันบอกว่าสับแหลกครับ สับเยอะไปหน่อยครับ เทียบ ให้ ให้ไก่ครับไก่มาจับยิงสามคะแนนปั๊บไม่ลงครับ ยังไม่มาวันนี้ครับ เอามาเปิดเกมเบรกบอลเกิดขึ้นครับเบอร์สิบสองครับส้มครับ ให้ไก่ครับไก่ช้าพักสุดเดี๋ยวเอาโดนตัดบอล สุดทนเว้ยนะครับ ชนะครับ มีการขอเปลี่ยนตัวครับ ช้าพักสิบวิครับ เก้า มาลงไม่ลงครับโดน turnover มาครับความเร็วครับเห็นความเร็วจะเป็นโอ้โหออกไปก่อนครับ สี่นี้แล้วได้บอลครับกดครับเปลี่ยนตัวครับ รู้สึกว่าไทยทอดปลาเค็มนะ เข้าตัวเทคนิคทอดปลาเค็มครับ กินปลาเค็มลืมเลยครับ มาเจ๊มาแม็กครับแม็กออกไปที่ธนาธนาออกไปที่แอปแอปตัวแจมยิงสามแต้มไม่มายังไม่ยิงเลยนะตอนนี้สามถอยข้อเก้าพี่ครับ โดนห่วงเรียบร้อยน้องมาเก็บบอลได้ออกไปที่เท้าครับเท้าออกบอลนะ ให้ครับ เติร์ครับ เติร์ออกบอลให้เท้าครับเท้า เท้าให้แดนครับแดน มักมักออกมาที่เติร์ทีละสามคะแนนไม่ลงครับสั้นครับ พยายามเซ็ตเท้าแล้วครับแต่ว่ายังไม่นิ่งครับ ดูสีลังมาผ่อนเกมไปนิดนึงครับตอนนี้ช่วงโอ้โหล้อฟรีครับ ลงครับสองคะแนนครับ จะมีการขอเปลี่ยนตัวนะครับของวัดดอกไม้ครับ แดนครับ ออกที่เตอร์ครับเตอร์ออกที่แดนทีครับแต่เบอร์คืนบอลตอนนี้ เซนเตอร์ในแน่นนะครับให้ ถอยคอกสิบวิครับ แปดเจ็ด หกโดนหกเรียบร้อยได้สองคะแนนครับ คะแนนมาแล้วครับ สุพัฒนาครับ มาที่เกตเกตออกมาที่แม็กก็เอาทำเวอร์แล้วครับเก็บพยายามต้องเก็บบอลเก็บให้ได้ครับโอ้โหจ่ายบอลพลาดครับ เสียแต้มแรกครับ ตอนนี้ต้องรีบขึ้นอาจจะมีอาจจะมี pressing ให้เห็นนะครับตั้งแต่เกมนี้ครับเพราะว่าต้องไล่แต้มมาไหนไม่งั้นไม่รู้จะไปไล่ตอนไหนนะครับ พอเก้าวิครับ ไปครับเปิดฟ้าเบรกครับอยู่ที่แดนครับแดนมีน้ำมาทางโอ้โห ไม่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ มันกระตุ้นน่าดูครับ แอบครับแอบจับยิงสามคะแนนครับมาไหมยังไม่มาครับวันนี้มือปืนของศิริลักษณ์ยังไม่มาครับ ยังยิงไม่ ได้ครับ ที่ที่แดนครับแดนให้น้องมาเข้าในดูดูไหนครับสองคนเปิดที่ เอาที่น้องต้นได้ยิงสามคะแนนมุมแคบครับไม่ได้ครับโอ้โห ได้บอลได้ไหมโอ้โหลูกนี้ฟาวแน่นอนครับ รอแจ้งฟาวครับจะมีการขอเวลานอกของวัดดอกไม้ครับ เบอร์แปดฟาวครับ
เหี้ยทันแล้ว
ที่มันอ่ะ สิบสองแต้มครับวัดดอกไม้ครับแก้เกมครับตอนนี้เปลี่ยนวุฒิลงมาครับ เหยียบเส้นครับ มีการเหยียบเส้นครับ บอลที่พาร์ ที่แดนครับแดนเอาที่วุฒิครับ บอลที่แดนครับแดนเอาที่วุฒิครับมันจะจะมีสองคะแนนไหมสามคะแนนไหม มาครับมาดันครับดันมาช็อตคล็อกสิบวิครับ หมุนครับสเต็ปเซนเตอร์ไม่ลงครับโอ้โหมา ตีลักมาขึ้นบอลมาอีกแล้วให้ธนาอีกแล้วครับธนามา โอ้โหโหโห บาดกังฟูครับ ใจมากอีกแล้วครับไม่ลงครับวันนี้ยังไม่มาครับ สามแต้มของศิริลักษณ์เบอร์แปดยังไม่ทำงานคุณแอร์นะยังไม่ทำงานวันนี้ สองแต้มของเจครับคนนี้ยังหวังพึ่งได้เสมอครับ ใน ลูกชูระยะกลางครับ เบอร์ สิบสี่เหลืองฟาว ศิริลักษณ์นะครับ มามาครับน้องโอ้โหน้องมาเขาบอลแล้วบอลหลุดออกไปครับสีลักมาหมุนเล่นเกมเลยเปิดพระเอกแล้วให้ใส่แล้วครับ มาสามแต้มได้สองอย่างนี้ครับรอสองสามทีเดี๋ยวจะโยงครับ โอ้ยออกมาถามว่าใครยิงอีก มันไม่ลงครับ ตอนนี้ วัดดอกไม้ต้องมาแก้เกมครับอย่างนี้มีเฮีย สมเกียรติมาช่วยแก้เกมนะครับ เดี๋ยวต้องมาเรียกแก้เกม เรียบร้อยครับเซตใหม่ เป็นบอลของวัดดอกไม้ครับ กระตุ้นกันหน้าดูครับตอนนี้ต้องกระตุ้นเพื่อนหน้าดูครับ ออกที่เท้าครับเท้าออกที่เท้าครับเท้าโอ้โหทัดบอลครับ สามนาทีสิบเจ็ดวินาทีใน quarter ที่สามครับ บอลดอกไม้ตามอยู่สามสิบสี่ต่อสี่สิบแปดครับ สิบสี่คะแนนครับ ที่วุฒิครับวุฒิให้น้องมาร์คน้องมาร์คหมุนหันซ้ายขวา ออกมาที่เท้าเท้ายิงสองคะแนนไม่ลงไม่ลงครับ ยังตามไล่บอลเก็บบอลกันอยู่ครับทุกทิกทุกทิกบอลออกที่บอยครับบอย ดึงบอลให้เจครับเจข้ามบอลมายังไม่ลง ยังแอดครับแอดมาข้ามบอลอีกทีครับ หมุนมาให้เจครับแถวคอสิบวิครับ สิบเก้าแปดเจ็ดหก เราห่วงเรียบร้อยครับโอ้โหตามไปเก็บใต้บอลได้อีกครับ บอลนั้นดูเซตบอล ระส่ำระสายมากครับตอนนี้วัดดอกไม้ครับ สองพักสิบวิครับ เก้าแปดเจ็ดไม่ลงครับตามเก็บมาได้อีกไหม บอลออกไปแล้วครับ สองนาทียี่สิบเจ็ดวินาทีครับ มีกฤษณะครับนักบาสจำล้วง ล้วงสิบบาทนะกฤษณะรอบนึง กฤษณะเครียดครับตอนนี้ ให้ โอ้โหมาเยอะหรือเปล่า เก็บบอลได้มาครับโอ้โหแย่งกันเองครับ ลูกนี้เฮ้ยเปิดฟาสเดินให้แอดครับแอด โอ้โห เท้ามันเร็วไปนิดนึงครับ ไม่ทันครับกฤษณะมาเปลี่ยนตัวครับ ให้เท้าครับให้เท้าออกครับ คู่รอบรองชนะเลิศนะครับ การแข่งขันครั้งนี้ก็ขอขอบคุณคุณอมรครับดารารัตนโรจน์ครับประธานทีมไทยเจริญอักษรครับและบริษัทเจริญอักษรโฮลดิ้งกรุ๊ปจำกัดครับ ที่เป็นสปอนเซอร์หลักครับและน้ำดื่มตาสิงห์ครับเซนจี้ครับ โอ้เบอร์สี่ครับใช่ไหมอาจารย์เบอร์สี่ครับสุชามครับฟาวครับ เช็ค หน้าดูครับเช็คบอลเช็คตัวหน้าดูครับ อ๋อบอลที่แดงครับโอ้แดงครับมันหลุดนิดนึงครับ ครับ เดี๋ยวให้ท็อปครับท็อปโอ้โหท็อปโดน double team ตลอดเวลาครับซ้อนสองตลอดครับ โอ้โหกฤษณะมาหลอกอย่างนี้ลงมา ฟาวลงไหมลงไหมลงครับโอ้โห หมายเลขสี่ครับของ ศิริลักษณ์ฟาวครับ เบอร์สี่ฟาวสองครับ ลูกโทษลูกฟรีครับ หนึ่งนาทีสามสิบวิครับใน quarter ที่สามครับ โอ้โหนี่ครับ บอยจำสามคะแนนดื้อๆครับ ไม่ลงครับวัดดอกไม้ rebound บอลได้บ้างครับ แต่บอลกลางยังหายอยู่นะครับ โอ้โหมาสุดไปสองคะแนนได้สบายครับ หมายเลข ฟาวคู่เลยนะครับเกมนี้ ขึ้นธงแดงครับ เกมดูเดือดมากครับตอนนี้ กิษณะครับมาที่ ท็อปครับท็อปออกไปที่กิษณะกิษณะกิษณะยังจดจ้องอยู่ครับ หมุนน้ำมุนในโอ้โหแน่นอนไม่แน่นอนครับ ท็อปท็อปยกใหม่ครับยี่สิบวิเห็นไหมยิงยิงสามแต้มท็อปเก็บบอลได้ทีให้ เก็บบอลมาให้น้องครับ ไอ้เขาโอ้โหกดเติมตัดบอลได้กระโดดสูงมากครับธนาครับ โอ้โห ถ่ายบอลเข้ามาครับยังเสียบอลนะครับ เวลาเหลือยี่สิบแปดวินาทีครับใน quarter ที่สามครับ วัดดอกไม้ตามอยู่สิบคะแนนครับยี่สิบแปดวินาทีครับ บอลหลุดครับ เจ๋ครับเจ๋เอามาให้ธนาธนาหมุนยังหมุนบอลอยู่ครับหมุนอยู่ให้ สิบเจ็ดวิครับสิบห้าวิครับ ลงไปครับ สิบสองวินาทีครับใน quarter ที่สามครับสิบเก้าแปดเจ็ด หก ห้า ออกครับ หนึ่ง สองวินาทีครับ ใน quarter ที่สามนะครับ สองวินาทีนะครับ หนึ่ง ศูนย์ ไม่ลงครับ วัดดอกไม้ตามอยู่